นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่เสงี่ยม พามาเก็บ ผักขี้เหล็กค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะนะคะ ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ ยอด แล้วก็หักกิ่งไปด้วย หักกิ่งไปด้วยนะคะมันจะได้แตกยอด ก็จะได้แตกยอดใหม่นี่ค่ะ ไปค่ะเราไปแกงด้วยกันต้ม ต้มสักสองน้ำนะน้ำหนึ่งต้มน้ำแรกเททิ้ง ต้มอีกน้ำที่สอง ค่ะถ้าคนชอบจืดมากก็ต้มเป็นสามน้ำเลยนะคะยาวเลยค่ะ ว่าจะไม่เจ็บแล้วนะคะแต่เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายเขา จะได้เขาจะได้แตกค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ เราไปแกงยาวเลยค่ะ ว่าจะไม่เจ็บแล้วนะคะแต่เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายเขา จะได้เขาจะได้แตก หักกิ่งเขา กิ่งเขาลงมานะคะ เอาเพื่อให้ เพื่อให้ต้นเขา ขี้เหล็กนะคะดูสิคะ นี่ค่ะ จนยอดออกยอดตั้ง ยอด เราต้องหักกิ่งไปด้วย หักกิ่งไปด้วยนะคะมันจะได้แตกยอด ก็จะได้แตกยอดใหม่ ให้ดู ให้ดูชัดๆนะคะ ก็จะเป็น ระบายไปในตัวไม่ใช่ท้องเสีย ใบเหล็กนี้นะคะ ใครๆก็จะชอบทาน ค่ะถ้าคนชอบจืดมากก็ต้มเป็นสามน้ำเลยนะคะแต่ยอดเขาค่ะ แต่งกิ่งไปด้วย ไม่งั้นก็จะขึ้นสูง ไม่งั้นก็จะขึ้นสูงเกินไป ค่ะถ้าคนชอบจืดมากก็ต้มเป็นสามน้ำเลยนะคะเพราะว่า แต่ว่าไม่ใช่ทำให้ท้องเสียนะ ที่เหล็กนี่ ใบเหล็กนี่นะคะ เป็นยาระบายด้วยนะคะเนี่ย ทานเป็นยาระบายด้วยด้วย กิ่งไปด้วยนะ ถ้าจะสูงเกินไปนะคะ ก็จะเด็ดเอาแต่ยอด สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่เสงี่ยม พามาเก็บ ผักขี้เหล็กค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเขาแตกกิ่งออก เพราะว่า แต่ว่าไม่ใช่ทำให้ท้องเสียนะ นี่ค่ะ ใบยะนางเราก็มีปลูกไว้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหายาก มีต้นเหล็กแล้วเราก็เอาแต่ยอดเขาค่ะ แต่งกิ่งไปด้วย ไม่งั้นก็จะขึ้นสูง ไม่งั้นก็จะขึ้นสูงเกินไปกิ่งไปด้วย นะ ก็จะสูงเกินไปนะ ก็จะเด็ดเอาแต่ยอด นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่เสงี่ยม พามาเก็บ ผักขี้เหล็กค่ะ ดีคะ ต้นเล็กๆเองแตกแตกกิ่งแตกกอค่ะท่านผู้ชม ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านต้นหนึ่งก็ยาวเลยค่ะ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะคะแต่เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายเขา จะได้เขาจะได้แตก ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ เยอะค่ะ อ่าชาวสวน ชาวสวนหรือว่าชาวบ้านก็ตามนะคะ อ่าถ้าเรามีไว้ต้นหนึ่งก็ วันหนึ่งเราก็จะทานหลายอย่างเนาะ ทานหลายอย่างก็ ผลัดเปลี่ยนกัน ผลัดเปลี่ยนกันทาน นี่ค่ะ ใบยะนางเราก็มีปลูกไว้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหายาก มีต้นเหล็กแล้วเราก็เทน้ำสามน้ำเลยก็แกง แกงก็แกงใส่ใบยะนาง ใบยะนางของเราก็อยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่เสงี่ยม พามาเก็บ ผักขี้เหล็กค่ะ ทำอาหาร ก็จะเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ ให้ดู ให้ดูชัดๆนะคะ เกินไปก็ไม่ดีเนาะ เก็บยากเพราะฉะนั้นก็ต้องสิคะ ต้นเล็กๆเองแตกแตกกิ่งแตกกอค่ะท่านผู้ชม ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านต้นหนึ่งก็ ค่ะถ้าคนชอบจืดมากก็ต้มเป็นสามน้ำเลยนะคะที่เหล็กนี่ ใบเหล็กนี่นะคะ เป็นยาระบายด้วยนะคะเนี่ย ทานเป็นยาระบายด้วยด้วย ยอด แล้วก็หักกิ่งไปด้วย หักกิ่งไปด้วยนะคะมันจะได้แตกยอด ก็จะได้แตกยอดใหม่ที่บ้านนี่ ก็ดีนะ ดีไว้ทำอาหาร ทำอาหารได้ อาหารเราก็ ต้นน้อยๆต้นเดียวได้เยอะค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ ยาวเลยค่ะ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะคะแต่เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายเขา จะได้เขาจะได้แตก ค่ะถ้าคนชอบจืดมากก็ต้มเป็นสามน้ำเลยนะคะ สองสามปีนี่กินไม่หมดเลยนะคะ เนี่ยได้ทีละแกงแกงใหญ่ๆเป็นหม้อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยนะคะนี่เห็นไหมคะ ก็จะเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ หักกิ่งเขา กิ่งเขาลงมานะคะ เอาเพื่อให้ เพื่อให้ต้นเขา เยอะค่ะ อ่าชาวสวน ชาวสวนหรือว่าชาวบ้านก็ตามนะคะ อ่าถ้าเรามีไว้ต้นหนึ่งเพราะว่า แต่ว่าไม่ใช่ทำให้ท้องเสียนะ เทน้ำสามน้ำเลยก็แกง แกงก็แกงใส่ใบย่านาง ใบย่านางของเราก็อยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋า สิคะ ต้นเล็กๆเองแตกแตกกิ่งแตกกอค่ะท่านผู้ชม ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านต้นหนึ่งก็ก็จะเป็น ระบายไปในตัวไม่ใช่ท้องเสีย ใบเหล็กนี้นะคะ ใครๆก็จะชอบทาน จะทานได้ เพราะว่า แต่ว่าไม่ใช่ทำให้ท้องเสียนะ ขี้เหล็กนะคะดูสิคะ นี่ค่ะ จนยอดออกยอดต้อง เอาใบยะนางข้างๆกันนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ เอาไปจบที่ใบเหล็กกันละกัน ก็จะเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ